สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถกระบะสายลุย สายงานหนักมาแนะนำ คันนี้คือ Toyota Hilux REVO 2.8 Single Cab Entry ปี 2025 เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ตัวนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตร เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ แรงบิดจัดเต็ม ลากของหนักสบาย เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ควบคุมง่าย ดูแลรักษาง่าย และที่สำคัญ ไมล์แท้แค่ 4,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น ที่เด็ดที่สุดคือ คันนี้ติดตั้งกระบะยกดั้มมาให้พร้อมใช้งาน เหมาะมากสำหรับงานก่อสร้าง งานขนวัสดุ เกษตรกรรม หรือใครที่ต้องการกระบะดั้มไว้ใช้งานจริงจัง ระบบยกดั้มแข็งแรง ทนทาน ใช้งานหนักได้สบาย ทั้งหมดนี้เราจำหน่ายในราคาเพียง 675,000 บาทเท่านั้น คุ้มมากสำหรับรถปีใหม่ ไมล์น้อย พร้อมดั้ม นัดดูรถหรือทดลองขับได้ทุกวันที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ตลาดรถกลางคืน เปิดให้บริการทุกวัน สนใจแอดไลน์หรือโทรมาคุยได้ที่เบอร์ 089 552 5994 ยินดีให้คำปรึกษาฟรีค่ะ